สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life ช่องเพื่อการเติบโตภายในและการพัฒนาตัวเอง กลับมาที่ปฏิบัติการมหัศจรรย์จากหนังสือ The Magic นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง ปฏิบัติการในวันนี้นะครับ มันเป็นปฏิบัติการที่ ต้องใช้สิ่งที่คุณเคยทำไว้แล้ว ในปฏิบัติการวันที่ สิบสาม นั่นคือเรื่องของการทำให้ความปรารถนาเป็นจริง ถ้าผมจะย้อนกลับไปก็คือให้คุณเขียนสิ่งที่คุณปรารถนา สิบ อย่างลงไปในรายการนั้นนะครับ และให้นำกลับมาดูบ่อยๆ หรือจะทำวิชั่นบอร์ดก็ได้ สำหรับคนที่เพิ่งมาเปิดเจอคลิปนี้โดยบังเอิญนะครับ ผมแนะนำให้กลับไปฟังปฏิบัติการวันที่ สิบสาม อีกครั้งหนึ่ง หรือกระทั่งคนที่ฟังมาอย่างต่อเนื่อง แล้วยังไม่ได้ทำความปรารถนา สิบ อย่างเนี่ย ก็ให้กลับไปฟังปฏิบัติการวันที่ สิบสาม อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะวันนี้เนี่ยรอนด้า เบิร์นเขาบอกว่าให้เราพกรายการความปรารถนา สิบ อย่างนะครับ ในการใช้ชีวิตตลอดทั้งวันนี้เลยนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือว่าคุณจำเป็นจะต้องนำออกมาดูบ่อยๆ พร้อมทั้งให้รู้สึกสำนึกรู้คุณราวกับว่าได้สิ่งนั้นมาเรียบร้อยแล้ว วันนี้ไม่มีอะไรที่ยุ่งยากเลยนะครับ อ้อผมลืมบอกไปนะครับ ปฏิบัติการในวันนี้ชื่อต่อหน้าต่อตาคุณ นั่นหมายถึง ให้คุณนำสิ่งที่คุณปรารถนา สิบ อย่างพกไว้กับตัวเสมอนะครับ แล้วคุณจะค่อยๆเห็นสิ่งที่คุณปรารถนาเนี่ยปรากฏขึ้นมาต่อหน้าต่อตาคุณ ซึ่งในหนังสือเนี่ยรอนด้า เบิร์นเขาเขียน list สิ่งที่เขาต้องการไว้ก็เป็น สิบ กว่าข้อนะครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วมันก็ปรากฏเข้ามาในชีวิตของเขา ที่เขาให้ทำปฏิบัติการเดิมโดยกลับมาย้อนใหม่เพราะว่าในระหว่างเวลา ยี่สิบแปด วันที่อยู่เนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องใช้กระบวนการให้มันต่อเนื่องให้คุณค่อยๆสร้างความคุ้นชินใหม่ๆ คุณจะสร้างนิสัยใหม่หรือพฤติกรรมใหม่ด้วยการสำนึกรู้คุณหรือเอ่ยคำขอบคุณขึ้นมาได้อย่างติดปาก แล้วเมื่อคุณขอบคุณกับทุกสิ่งในชีวิต ต่อไปนี้นะครับชีวิตของคุณจะไม่ต้องมีความกังวลหรือความหวาดกลัวอะไรก็แล้วแต่ เพราะว่า คุณรู้ดีว่าสุดท้ายแล้วมันจะลงเอยได้ด้วยดีนะครับ และเพื่อให้ความปรารถนาของคุณเป็นจริงได้เร็วขึ้น รอนด้า เบิร์นเขาแนะนำให้คุณพกความปรารถนาที่ว่านี้นะครับ เก็บไว้ใส่กระเป๋าสตางค์ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป แล้วนำออกมาดูบ่อยๆ ซึ่งผมก็บอกว่า คุณสามารถจะถ่ายรูปหรือพิมพ์เก็บไว้ในโทรศัพท์ก็ได้ และนำออกมาดูบ่อยๆ แล้วเมื่อคุณได้ในสิ่งที่ปรารถนาในแต่ละข้อที่เขียนไว้นะครับ คุณอาจจะขีดฆ่าข้อนั้นทิ้งไปในรายการ แล้วก็เพิ่มความปรารถนาเข้าไปใหม่ได้ แต่ให้คงไว้ที่ สิบ ข้อแบบเดิมนั้นนะครับ และเมื่อไหร่ก็ตามที่ความปรารถนานี้เป็นจริงขึ้นมานะครับ อย่าลืมเอ่ยคำขอบคุณและดีใจคุณอาจจะกระโดดโลดเต้นอย่างเต็มที่ เพราะว่าคุณทำมันได้สำเร็จลงเรียบร้อยแล้ว แล้วสมองและร่างกายเราก็จะจดจำความรู้สึกนี้เอาไว้เป็นฐานเลยนะครับ ในอนาคตข้างหน้าหากมีเหตุการณ์ใดๆที่ไม่เป็นไปตามที่ต้องการเนี่ย คุณก็แค่เอาความรู้สึกของความสำเร็จนี้ เพื่อนำกลับมาใช้ได้อย่างต่อเนื่อง เอาละครับ ผมขอสรุปปฏิบัติการมหัศจรรย์วันที่ ยี่สิบสอง ว่าด้วยเรื่องของต่อหน้าต่อตาคุณ ข้อแรก ให้คุณคิดถึงสิ่งดีๆในชีวิต โดยทำสิ่งดีๆ สิบ อย่าง ให้คุณเขียนเหตุผลที่คุณสำนึกรู้คุณ จากนั้นให้อ่านรายการนั้นอีกครั้งหนึ่ง และเมื่ออ่านจบให้กล่าวคำว่าขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ และให้สำนึกรู้คุณสำหรับสิ่งดีๆเหล่านั้นให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ข้อที่สอง เมื่อเริ่มต้นของวันนี้ ให้นำรายการ สิบ สุดยอดความปรารถนาที่คุณเคยทำไว้แล้วขึ้นมา ข้อที่สาม อ่านแต่ละประโยคและแต่ละความปรารถนาในรายการของคุณ โดยใช้เวลาหนึ่งนาที ฝึกจินตนาการและนึกภาพว่าคุณได้รับสิ่งเหล่านั้นเรียบร้อยแล้ว และให้ใส่ความสำนึกรู้คุณให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ข้อที่สี่ นำรายการความปรารถนาเหล่านี้พกติดตัวไปด้วย โดยอาจจะใส่ไว้ที่กระเป๋าเสื้อ กระเป๋าสตางค์ หรือถ่ายลงในโทรศัพท์มือถือ ใช้เวลาอย่างน้อยสองช่วง นำรายการดังกล่าวออกมาอ่าน และให้สำนึกรู้คุณราวกับได้รับสิ่งนั้นเรียบร้อยแล้ว ข้อที่ห้า ก่อนนอนหลับไปในคืนนี้ ให้กำก้อนหินมหัศจรรย์ไว้ในมือข้างหนึ่ง แล้วเอ่ยคำมหัศจรรย์ว่า ขอบคุณสำหรับสิ่งดีๆที่สุดที่เกิดขึ้นระหว่างวันนี้ จบไปแล้วนะครับ วันที่ ยี่สิบสอง อย่าลืมกด subscribe เพื่อกลับมาฟังปฏิบัติการทุกๆวันหรือทวนปฏิบัติการแต่ละอย่างอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ